สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูโกดังเช่าขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางเมตรนะคะ อยู่ที่พุทธมณฑลสาย สาม เข้าซอยมาเพียงแค่ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะคะ มาดูด้านในกันนะคะ ด้านในเราจะมีพื้นที่ด้านหน้าสำหรับจอดรถส่วนตัวหรือโหลดสินค้าได้เลยนะคะ ภายในโกดังจะโล่งแล้วก็มีออฟฟิศหนึ่งห้อง ห้องน้ำหนึ่งห้อง ไฟหนึ่งเฟส ท่านสามารถเช่าเก็บสินค้าหรือทำกิจกรรมอื่นๆได้นะคะ มาดูในส่วนของตัวออฟฟิศจะกว้างอยู่ที่ สามจุดหก คูณ สามจุดหก เมตร ภายในออฟฟิศจะปูกระเบื้องยาง แล้วก็เดินระบบไฟฟ้าไว้แล้ว ใช้ทำออฟฟิศหรือว่าจะเป็นที่พักได้ตามสะดวกเลย ห้องน้ำขนาด หนึ่งจุดแปด คูณ หนึ่งจุดแปด พร้อมสุขภัณฑ์ภายในห้องน้ำ มาดูพื้นที่ด้านหลังจะมองไปด้านหน้าจะเห็นว่าโล่งมาก เพราะโกดังหน้ากว้าง เก้าจุดห้า เมตร ไม่มีเสากลาง ระบบไฟส่องสว่าง ปลั๊กไฟสวิตช์ไฟรอบอาคาร หากท่านต้องการใช้ระบบไฟเพิ่มอย่างไรทักมาคุยกันได้นะคะ ศูนย์หกสองแปดสามเจ็ดสี่เก้าเก้าสี่ คุณจันค่ะ